What's your vision?
พระอาทิตย์กำลังก็จะตกเนาะค่ะเนาะ สวยป่ะคะรีว่าสวยด้วยค่ะเนี่ย ส่องแสงเนาะค่ะเนาะ ยามแรงๆเนาะค่ะเนาะ วันนี้มันก็สิมืดครึ้มนิดจังหน่อยเนาะค่ะเนาะ อากาศมืดครึ้มค่ะ คือฝนสิตกเนี่ย บ่ค่อยหนาวปานใดค่ะ แต่ว่า ก็สิมีร้อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยหนาว วันนี้บ่ค่อยหนาวค่ะ ครึ้มๆอันที่มัวๆในภูเขานั้นเป็นควันไฟเนาะค่ะเนาะ ว่ามันจะใกล้ฤดูร้อนแล้วควันแบบว่าลมมันพัดควันมาจากที่อื่นเนาะค่ะมันก็เลยแบบปกคลุมเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเห็นภูเขาบ่ค่อยชัดปานใด ค่ะลีสั่งของ เนาะค่ะเนาะเพิ่งมาเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นกระเป๋าค่ะเนี่ยลี สั่งมาเนาะค่ะเนาะ ราคากับบ่แพงหลายปานใดเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่ามันสิ ตรงปกบ่เนาะค่ะเนาะลีสั่งมา เป็น กระเป๋าพายเนาะค่ะเนาะ เป็นกระเป๋าพายค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สิกันน้ำได้เลยค่ะ กระเป๋านี่มันจะเป็นผ้าเนาะค่ะเนาะจะเป็นผ้า บ่ค่อยหยาบปานใดเนาะค่ะจะออกนุ่มๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ มันสิมีตัวล็อกด้วยค่ะเนี่ยกระเป๋านี่มันจะมีตัวล็อกพร้อมเนาะค่ะเฮาปิดเนาะค่ะเนาะ มันจะมีตัวล็อกพร้อมนี่ค่ะ สายจั่งซี้กะ นี่ค่ะ สายนี่เฮา ยาวสั้นก็ได้แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ปรับยาวสั้นก็ได้ มันจะมีอยู่3แรกก็ใส่นี่ก็ได้ค่ะซิปแรกใส่โทรศัพท์ก็ได้ 2-3 เครื่องเนาะค่ะเนาะแล้วก็ซิปที่2นี่ก็ใส่พวกเป็น iPad ก็ได้เนาะค่ะเนาะ iPad ใส่ได้อยู่ค่ะ มาเบิ่งว่าอยู่ทางในมันมีอิหยังเนาะค่ะเนาะ ใส่พวก iPad เนาะค่ะเนาะ เขาก็จะมีสายกระเป๋ามาให้พร้อมค่ะสายมันนั่นค่ะ สายพายข้างนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้จะเป็นกันน้ำได้อย่างดีเลยนะคะกันน้ำนะคะเนาะ ได้อย่างดีเลยมันสิแห้งเร็วพร้อมเนาะค่ะเนาะ ใส่ได้หลายแบบ จริงๆอลีสั่งสีเทามาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ มันบ่มีสีเทา ก็เลยเพิ่นส่งข้อความมาเนาะค่ะเนาะ ส่งข้อความมาบอกว่าบ่มีสีเทา ก็เลยถามว่าเอาสีดำได้บ่เนาะค่ะเนาะ ลีสั่งใน Shopee เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นใน Lazada เด้อค่ะ Shopee ค่ะเนาะ เพิ่นก็สั่งข้อความมา เอ้ย เพิ่นส่งข้อความมาเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่มีสีเทา ก็เลยลีก็เลยเอาสีดำเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันเป็นในหอยนี่เนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่พวกตุ๊กตาหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ แบบประดับเนาะค่ะเนาะ กันน้ำได้ค่ะเนี่ย ราคาบ่แพงเนาะค่ะเนาะ ราคาบ่แพง ไปซื้อใน Shopee กันเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากได้แบบว่า มันมีหลายสีเด้อค่ะ มีสีเทา สีดำเนาะค่ะเนาะ มีหลากหลายสี เราก็ไปสั่งใน Shopee ได้เนาะค่ะเนาะ ราคาบ่แพงเนาะค่ะเนาะ แต่อลีสั่งมานี่มันกันน้ำได้เนาะค่ะเนาะ กันฝนกันน้ำเนาะค่ะ เวลาฝนตก มันก็บ่ค่อยเปียกปานใดเนาะค่ะเนาะ มันกันน้ำฝนได้ กันน้ำได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้สายมาพร้อมเนี่ยค่ะ สายเพิ่น อันที่สองนี่ อันนี้เป็นของลูกค้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น บ่รู้ว่าเป็นหยังค่ะนี่ สั่งมา น้องมิวเพิ่นสั่งมาเนาะค่ะ มาเบิ่ง แอบเบิ่งก่อนค่ะนี่ สั่งมาให้ลูกค้าบ่ก็บ่รู้คือกัน โอ้ น้องมิวเพิ่นสั่งนี่มาค่ะ สั่งลิปเนาะค่ะเนาะ ของผู้หญิงผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นลิปค่ะ น้องมิวเพิ่นสั่งมา เอามาแจกลูกค้าเลยค่ะเนี่ย มาเป็นของแถมของลูกค้าเนาะค่ะเนาะ บักหลายหนึ่งค่ะ ลิป ลิปทาปอกทาปาก แม่นบ่คะ ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นลิปเนาะค่ะเนาะ ลิปทาให้ปากแดงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้อลีบ่ได้ลงคลิปกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้รอ รอ รอ รอแบบว่า เฮ้ย เมื่อไหร่กระเป๋าสิมาสักทีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยลุ้นอยู่เนาะค่ะเนาะ ลุ้นกระเป๋าเนาะค่ะเนาะ ลุ้นกระเป๋ามา ถ้าพี่น้องอยากสั่งก็นั่นนะคะ Shopee เนาะค่ะเนาะ ของหลากหลายสั่งได้เนาะค่ะเนาะ ราคาถูกๆ บ่แพงเนาะค่ะเนาะ โอ้ ไอริน ไอรินน้อย
ชูจ้า ชูจ้า
ชูจ้าก่อน ชูจ้าก่อน
ชูจ้า
ชูจ้า อันเดียวค่ะ แปลงผักอลีเฮ็ด เพิ่งเฮ็ดเสร็จเนาะค่ะเนี่ย <laughs> สิปลูกอันนี้ค่ะ สิปลูกไอ้ดอกไม้เนาะค่ะ ดอกไม้ดอกไหลเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไว้อยู่หน้าบ้าน มันใหญ่มามันสีงามเนาะค่ะเนาะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ บ๊ายบายก่อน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 บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บยังจุ๊บจุ๊บยังจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> ยิ้มกันยิ้มกันยิ้มก่อน
ยิ้มหวานยิ้มหวานไง
ค่ะลีกาลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละค่ะเนาะคิดสั้นๆเนาะค่ะเนาะลาละค่ะ สวัสดีค่ะ